คลิปนี้นะคะจะมาสอน เทคนิคการวิเคราะห์ลิงก์หรือว่าเรียกเป็นวิชาเลยเนาะวิชาการวิเคราะห์ลิงก์ ที่เราได้มาจากใครสักคนหนึ่งในโลกออนไลน์หรือว่าใครที่เราไม่รู้จัก ว่ามันเป็นลิงก์ที่อันตรายหรือไม่นะคะ ควร คลิกหรือไม่ แล้วก็ น่าเชื่อถือหรือไม่ ซึ่งเป็นวิธีการที่บอกเลยว่าใครๆก็ทำได้ ไม่ได้ใช้วิธีการซับซ้อนหรือว่าเทคนิคเทคโนโลยีอะไรของทางราชการหรือว่าทางที่ต้องเสียเงินซื้อนะคะทุกอย่างค้นได้เอง มาเริ่มกันเลย โจทย์ของเรื่องนี้นะคะมีอยู่ว่ามีลูกค้าคนหนึ่งนะคะก็คือขอให้ผู้หมวดตรวจสอบลิงก์เนาะว่า เชื่อถือหรือไม่เนี่ยไอ้เจ้าลิงก์นี้นะคะ ลิงก์ที่ต้องการให้ตรวจสอบก่อนคลิกนะสำคัญเราจะไม่คลิกเลยนะคะทุกคน ยังไงอีก เขาอยากทราบว่าเนี่ยเอาไปตรวจสอบให้หน่อยว่ามีความน่าเชื่อถือหรือไม่ สิ่งที่จะต้องรู้ก่อนนะคะว่าที่มาของลิงก์เนี่ย มาจากไหนแล้วก็ใครให้มา แล้วก็2ก็คือจุดประสงค์ของคนที่ให้ลิงก์นี้มาเนี่ยเขาต้องการให้เราทำอะไรกับลิงก์ คำตอบที่ผู้หมวดได้จากลูกค้านะคะก็คือคนที่กำลังคุยด้วยให้มา ทีนี้มันน่าสงสัยละมันไม่ใช่คนที่เป็นเพื่อนเราหรือว่า คนที่เคยเจอในชีวิตประจำวันอันนี้ผู้หมวดสันนิษฐานเองว่าน่าจะคุยทางโลกออนไลน์เนาะ จุดประสงค์ของคนที่ให้ลิงก์มานะคะ เพื่อให้มาดาวน์โหลดแอปแอปหนึ่งก็คือตามลิงก์เพื่อที่จะไปลงทุนต่อนั่นเองอันนี้ก็มีความอันตรายละมีการลงทุนนะคะมีพูดถึงเงินทองเนาะ ปึ๊บ วิธีการวิเคราะห์ลิงก์1วิธีการก็คือเราจะต้องรู้ให้ได้ว่าเป็นลิงก์เพื่ออะไร วิธีการก็คือเราจะเอาลิงก์นะคะไปค้นใน เบราว์เซอร์ต่างๆเช่นใน Google นะคะใน Google Chrome หรือว่าใน Safari ของ Apple ก็ได้ที่สำคัญเราจะไม่คลิกนะคะเราจะเป็นการคัดลอกข้อความไป ขั้นตอนที่2ก็คือเมื่อเราได้ข้อมูลจากข้อที่1แล้วเนี่ยเราจะเอามาหาข้อมูลต่อคือไปขยายผลเพิ่มเติมนั่นเองโดยการพิมพ์ใน Google นะคะว่า มันอันตรายหรือไม่แล้วมันคืออะไรเราจะได้รู้มากกว่านี้ ข้อ3คือเอาสิ่งที่เราได้เนี่ยไปค้นหาใน App Store หรือว่าใน Google Play เพื่อดูว่าของจริงๆของมันน่ะหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ปึ๊บเนี่ยข้อ4ก็คือเอาข้อ1ที่เขาให้มาเนาะ กับข้อ3เนี่ยมาเปรียบเทียบกัน เรามาเริ่มกันเลยนะคะปึ๊บ เริ่มการวิเคราะห์ลิงก์ละ เราได้ลิงก์นี้มา เราจะทำการคัดลอกข้อความนะคะ ก็คือข้อความตรงตัวหนังสือสีน้ำเงินแล้วมีขีดเส้นใต้เนาะปึ๊บ เราก็จะได้ข้อความนี้ จากนั้นเอาไปวางในเบราว์เซอร์ แนะนำนะคะให้เป็นเบราว์เซอร์ที่เป็นโหมดไม่ระบุตัวตน มันก็จะป้องกันตัวเองได้อีกระดับหนึ่งนะคะ เอาไปใส่ในนี้ เดี๋ยวขอใส่เลเซอร์ก่อน pointer นะคะ ตรงนี้นะคะปึ๊บนี่ ใส่ที่อยู่เลยปึ๊บจากนั้นนะคะ เมื่อเรากด enter เนี่ย เบราว์เซอร์ก็จะพาเราไปหา อะไรอะปลายทางของลิงก์นี้ เราก็จะได้ละ สิ่งที่เราได้จากการค้นหาขั้นตอนนี้คืออะไร เราจะได้ว่ารูปหน้าตา รูปแล้วว่าหน้าตาแอปเนี่ยเป็นอย่างนี้ ต่อมาเราจะได้ชื่อแอปแล้วว่าชื่อแอปว่า get.io ชื่อไม่คุ้นนะคะ ปึ๊บ มันก็จะได้สิ่งนี้ด้วยเนาะ แต่ เราตรวจสอบเบื้องต้นแค่นี้ก็พอละนะคะ เราก็เอารูปนี้นะคะ แล้วก็ชื่อแอปนี้ไปต่อในการวิเคราะห์ลิงก์ขั้นตอนที่2เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อน pointer เดี๋ยวลองเพลย์ให้ดูนะคะ เมื่อเราเข้าปลายทางของลิงก์แล้วเนี่ย มันจะมีแค่หน้านี้หน้าเดียวเลย ลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ ไม่ไปไหนนะคะ มันก็คือ ข้อมูลน้อยละ มีพิรุธน่าสงสัยละ จากนั้นนะคะ เราจะทำยังไงต่อ เราจะมาทำอย่างนี้ เราก็เอาชื่อเนี่ย ชื่อของลิงก์นะคะ แต่เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ แยกเป็นคำๆแล้วก็ค้นหาเป็นคำๆดู ว่ามันคือความหมาย ว่าอะไร นะคะ ง่ายๆเลยแยกเป็นคำอย่างเงี้ยคำนี้นะคะปุ๊บคือใส่ลงไปใน Google แล้วกด Enter นะคะ มันก็จะเป็นความหมายที่แบบแปลกๆ ไม่เกี่ยวอะไรกับแอปเลยคำแรกละ ต่อมานะคะ ก็วางลิงก์อีก เอาคำว่า BU double Z นะคะ ไปค้นหาต่อ ปึ๊บนะคะ ก็จะได้คำว่าเนี่ยฉวัดเฉวียนอะไรไม่รู้ ไม่มีความหมายเกี่ยวกับแอป หรือว่าการลงทุนเลย ยังไงอีก ยังไงอีก ปึ๊บนะคะ นี่ เมื่อเราเอาลิงก์เต็มๆใส่เข้าไปมันก็จะขึ้นหน้านี้เนาะ มันก็คือที่อยู่ของหน้าทางซ้ายมือนี่เองนะคะ ขึ้นมาอันเดียวด้วย ผลการค้นหามีอันเดียวนี่คือแปลกละ ถ้าเป็นแอปจริงๆต้องมีเยอะ ถูกไหม หมดหรือยัง หมดหรือยัง ง่ายๆเลยค่ะ วิธีพวกนี้เนี่ย Google เท่านั้น Google บอกทุกอย่าง ขอให้ทุกคนน่ะหัดเอาไปตรวจสอบก่อน อย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ พิมพ์ง่ายๆเลย อันตรายไหมอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีข้อมูลบอกเรา ปึ๊บ วิธีนี้ก็คือแยกเอาแต่ละคำเนี่ยมาหาความหมายใน Google นะคะ สรุปก็คือเป็นคำที่ไม่มีความหมายแล้วก็อ่านไม่ออก ต่อมาเราทำไงต่อ เราจะหาข้อมูลของแอปนี่แหละ gate.io ใน Google เลย ธรรมดาเลยนะคะ พิมพ์ว่าแอปพลิเคชัน gate.io gait.io แล้วก็ enter นะคะ ง่ายๆเลย มันก็จะบอกเราว่า เฮ้ย มันเป็นแอปพลิเคชันนะเว้ย มันมีอยู่จริง แล้วมันอยู่ใน Google Play ด้วย มันมีข้อมูลอื่นๆให้เราติดตามอ่านข่าวสารได้เลยนะคะ แล้วก็จะรู้แล้วว่ามันคือการระบบการชำระคริปโต การซื้อบิตคอยน์แล้วก็เหรียญคริปโตเคอเรนซี เราจะรู้ข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ แก้ไขเกี่ยวกับแอปนี้แล้ว แล้วยังไงต่อนะ ปึ๊บ สรุปได้ว่าเป็นแอปที่มีอยู่จริงนะคะ แล้วก็ยังไงอีก แล้ววิธีใดบ้างที่จะได้ของจริงมา สิ่งที่เราได้ก็คือมันจะต้องให้เราไปดาวน์โหลดใน App Store หรือว่า Google Play ก็คือขึ้นทางนี้เนาะ หัวของหน้าจอนะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปในลิงก์มันก็จะพาเราไปหน้า Google Play แต่เราอย่าเพิ่งคลิกอะไรต่อนะคะ ยังไงอีกหมดหรือยัง หน้านี้หมดแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ การวิเคราะห์ลิงก์ขั้นตอนที่3ก็คือ เราจะเอาแอปเนี่ยไปค้นหาใน App Store หรือว่า Google Play ดู พิมพ์เลยค่ะ เข้าไปที่ App Store แล้วก็ Play หรือว่า Google Play ก่อนนะคะ ก็พิมพ์คำว่า gate.io เราก็จะเจอละ มันจะขึ้นมาให้เราอยู่2แอป เป็นแบบธรรมดา แล้วก็เป็นแบบย่อๆ เราก็คลิกเข้าไปดูเลยว่าหน้าตามันเป็นอย่างไร คลิกใน App Store หรือ Play Store เนี่ยไม่อันตรายนะคะ ทุกคน ปึ๊บ ซึ่งแอปที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องมีอะไร เขาจะต้องบอกขนาดของแอปนะคะ บอกหน้าตาโดยรวม บอกรายละเอียด บอกรีวิว บอกคะแนน แล้วก็สามารถบอกว่าผู้ให้บริการเป็นใคร วางจำหน่ายเมื่อใด มันไม่ได้มาแบบหน้าเดียวแบบเมื่อกี้อ่ะ เห็นแล้วเนาะ ปึ๊บปึ๊บแล้วยังไงอีกนะ อ่ะ เรียบร้อยละ จากนั้นนะคะไปดูการวิเคราะห์ลิงก์ขั้นตอนที่ 4 เราก็ทำการเปรียบเทียบกับ สิ่งที่เขาให้มากับสิ่งที่เราหาเอง อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ เขาให้มา เขาคือใครก็ไม่รู้นะ คือคนในโลกออนไลน์นะคะ ทุกคนอย่าไปเชื่อเขาง่ายๆ คำว่าเขาเนี่ย เขาในที่นี้คือคนที่คุณไม่รู้ว่าใคร เอางี้ดีกว่า ไปเลียนแบบคำพูดของแฮร์รี่พอตเตอร์มา คนที่คุณไม่รู้ว่าใคร เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอามาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เรากำลังค้นหา ก็คืออ่านทางขวามือ ดูเลยค่ะ หน้าตาแตกต่างกันเลยนะคะ รูปแบบ แม้ว่าไอ้รูปโลโก้จะเหมือนกัน ชื่อจะเหมือนกันนะคะ แต่ที่มาของมันเนี่ยไม่เหมือนกัน เราก็จะตอบคำถามได้แล้วนะคะว่า ไอ้สิ่งที่เขาให้เรามาตรวจสอบเนี่ย อันตรายนะคะ confirm เลยว่าโดนหลอกแล้ว ถ้าดาวน์โหลดลิงก์ นี้นะคะ อันตราย เพราะว่าอาจจะเป็นลิงก์ที่เขาสร้างขึ้นมาหน้าตาเหมือนของจริง เพราะชื่อเขาเนี่ยอ่านไม่ออกเลยเนาะ แปลไม่ได้ ไม่มีความหมายนะคะ อีกอย่างก็คือถ้าดาวน์โหลดผ่านเบราว์เซอร์เนี่ย อันตรายทุกอัน ต่อมานะคะ ถ้าเราเผลอไปกด อนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลเนี่ย มันก็จะเป็นอันตรายนะคะ แอปนั้นก็จะมีข้อมูลทุกอย่างในโทรศัพท์เราไปเลย มันอาจจะไม่เป็นอันตรายตัวเงินนะคะ แต่อันตรายต่อข้อมูลส่วนตัวของเรา สำหรับ วิชาการวิเคราะห์ลิงก์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนไปหัดตรวจสอบกันเองได้นะคะ